ที่นี่คือเทวาศรมหัวหินครับ รีสอร์ทหรูสไตล์บูติกติดทะเลบรรยากาศเหมาะในการพักผ่อนขั้นสุด ทุก detail ของรีสอร์ทนี่คือความเนียบขั้นสุดนะฮะ ให้ feel ผู้ดี เหมือนได้ย้อนยุคอยู่ในยุควังวิกตอเรียนแบบไทยๆ จะพาไปดูห้องพักนะครับ ห้องพักเราสวยมาก เป็นห้อง beach villa with sea view นะครับ จากห้องก็จะเห็นทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นทะเลด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ว้าวมากทุกคนก็คืออ่างอาบน้ำที่ตั้งอยู่กลางห้องนะครับ รูปทรงสวยมากมาแช่น้ำร้อนคือฟินสุดๆนะครับสระว่ายน้ำของที่นี่นะครับจะอยู่ติดทะเลเลย โดยมีดีไซน์แบ่งเป็น 2 ชั้น ไฮไลท์ที่ต้องตื่นเลยคือพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนคือบรรยากาศมันดีดีนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชอบมากเลยคือจะมีเซตปิกนิกมาสั่งมาถ่ายรูปนะน่ารักน่ารักริมทะเลได้นะ ตอนเย็นอ่ะเราแนะนำให้ไปขี่ม้าน้องม้าที่ทางรีสอร์ทเตรียมไว้ให้คือน่ารักมาก แล้วก็บังคับง่ายมากๆ ไม่มีทักษะการขี่ม้าอย่างเราก็ยังขี่ได้เลยอะนอกจากสถานที่จะสวยมากแล้วอะอาหารของนี่ก็ยังอร่อยมากอีกด้วยนะหลายๆจานคือได้รางวัลมิชลินด้วยแหละโดยสรุปบอกเลยว่าเป็นรีสอร์ทที่รักมากคือแบบทุก detail เนียบมากไม่รู้จะสวยอะไรเบอร์นั้น ก็เป็นรีสอร์ทหัวหินที่เหมาะกับการพักผ่อนขั้นสุดเลยนะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาสักครั้งในชีวิตแหละมันดีมากจริง